สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ พี่จะมาพามาดูต้นมะกรูดของเรานะคะ นี่ ต้นมะกรูดของเราก็แตกใบมาเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC พี่ก็มีอยู่สองต้นเนาะ ถ้าใครดูคลิปของไอ้ยาย Wanapa Danmark ก็จะเห็นว่าพี่มีต้นมะกรูดอยู่สองต้นนะ ตอนนี้ก็กำลังผลิใบออกมาเต็มเลยค่ะนี่ เห็นไหม โอ้โห เราได้เก็บเอาไว้กินปีหน้าอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ไม่ต้องซื้อกินเลย กำลังออกมาเต็มเลย นี่ถ้าขึ้นมาเหมือนปีที่แล้วนะ ก็ได้แจกเพื่อนค่ะนะ ได้แจกเพื่อนกินเลย เดี๋ยวเราไปดูไอ้อันนี้ก็ต้นมะขามเนาะ ต้นมะขามกับต้นไอ้มะม่วงโชคอนันต์นะคะ ทุกคน นี่ ม่วงโชคอนันต์ของเดนมาร์กนะ พี่ไปซื้อไอ้ลูกสุกมากินเนาะ แล้วก็เอาลงดินก็ดันขึ้นให้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้ต้นหอมกันค่ะ ส่วนผักชีนั้นพี่ได้ถอนออกแล้ว เพราะผักชีพี่จะเอาไอ้รากมันเนาะ จะเอารากผักชีเก็บไว้นะคะ แล้วก็ได้เมล็ดมาจากเพื่อนเมื่อวานนี้ ก็เพาะลงไปอีกเลย แล้วพี่ก็เอารากเก็บไว้นะ แล้วก็เอาไอ้ใบนะไปให้เพื่อนกินนะ เพราะเขาชอบกินผักชีเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นมะขามนะ ต้นมะขามน้อยที่เพิ่งเพาะนะ ส่วนนี้ก็หญ้าทวดมะขามก็กำลังจะออกใบมาหน่อยหนึ่งแล้วนี่ เพราะว่าโดนแดดแรงก็เลยร่วงหมดเลยนะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผักปังนะ ผักปังก็เดี๋ยวว่าจะแยกค่ะ เพราะว่าเมล็ดผักปังนี่ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวพี่จะแยกอีกกระถางหนึ่งนะ จะแยกใส่กระถางต่ำๆเนาะ เพราะว่ามันสูงเกินหรือเปล่านะ สูงเกินก็บ้านมันต่ำๆเองเนาะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะแยกออกไหมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูต้นหอมกันค่ะ ต้นหอมกับต้นถั่วเนาะ นี่ต้นถั่วก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ ต้นถั่วก็กำลังจะต่อยอดมาแล้วนี่ เห็นไหม เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเชือกนี่ เพราะพี่ทำเชือกให้ขึ้นแล้วนี่ ทำไม้ไผ่ให้ขึ้นเนาะ ส่วนต้นหอมเรานี่ค่ะ มันต้นหอมสวยงามมากค่ะ และใบก็หักเนาะ และนี่ค่ะ พี่ก็เด็ดใบออกเลยนะ นี่เด็ดใบออกเพราะว่าใบมันหนามากค่ะทุกคน พี่ก็เลยเด็ดใบที่ล้มๆอ่ะออกนะ นี่ เพราะว่าตรงนี้นี่มันไม่ค่อยโดนแดดสักเท่าไหร่นะ ส่วนตรงที่โดนแดดก็เห็นไหมคะนี่ มันก็จะใบก็จะชี้ออกมา ชี้ขึ้นอย่างนี้เนาะ ถ้าโดนแดดนี่ก็จะไม่หักนะ อันนี้ไม่ค่อยโดนแดดเนาะ จะโดนแดดก็ ต้องแดดมาถึงตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะโดนแดดเนาะ เพราะว่านี่พี่เคยบอกเลยว่าบ้านพี่นี่ ชานบ้านพี่นี่มันเป็นร่มทางนั้นเนาะ มันก็จะร่มตรงนี้เนาะ มันก็จะไม่โดนแดดเลยตรงนี้ ก็เลยทำให้ต้นหอมนี่ มันสูงเอาสูงเอาแล้วมันก็ล้มนะ พี่ก็เลยเด็ดใบออกค่ะ นี่ เด็ดใบออก ส่วนอันนี้ก็มะเขือเทศก็พี่ก็ได้เอาลงแล้ว แล้วเอาไปให้เพื่อน ไอ้สองต้น เอ้ย สี่ต้นเนาะ แล้วพี่ก็เอาลงดินนี่เลย ตรงนี้พี่ก็เพาะแล้วนะคะ เพาะผักชีลาวนะคะ ไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่านะ ส่วนไอ้ผักชีที่ใส่ต้มยำก็ยังเหลือมาหลอมมาแหลมก็เอาไว้เด็ดใส่เผื่อเรามียำมีต้มยำเนาะ เพราะอันนี้ก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะไอ้ต้นถั่วของเราเนาะ ต้นถั่วก็กำลังจะ ออกมาแล้วนะคะ ถั่วฝั่งนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่จะเป็นสีเขียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ทางนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะ ก็กำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยจะโดนแดดก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มันต้องให้โดนแดดจัดๆค่ะ แต่ถ้าโดนแดดแรงเกินก็ไม่ดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่ก็พามาดูไอ้ต้นหอมเราเนาะ แล้วพี่ก็เด็ดออกเลยนี่ เป็นกำใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้จิ้มน้ำพริกเนาะ หรือเอาไว้กินเป็นผักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปดูผักคะน้าเราข้างนอกหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถุงรองเท้าก่อน ใส่รองเท้าบ้าน ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะ FC ร้อนมากเลย แล้วพี่เดี๋ยวพาไปดูคะน้าที่พี่เพาะเนาะ แล้วมันร้อนมากเลย คะน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ นี่ เห็นไหม FC นี่คะน้าค่ะ นี่ มันออกใบมาแล้ว เดี๋ยวพี่ว่าจะเอาไปใส่กับไอ้ในถุงเนาะ จะเอาไปปลูกในถุงค่ะ แต่ว่ามันก็ พอดินตรงนี้มันเหมือนว่าถ้าไม่โดนฝนเนาะ ฝนไม่ตก แล้วเรารดน้ำนี่ มันเหมือนจะดินจะแข็งๆยังไงไม่รู้นะ FC พี่ก็พยายามที่จะรดน้ำให้มันแฉะๆนะ ให้มันแฉะๆ เพราะว่ากลัวว่ามันจะขาดน้ำเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเพราะดินหรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่ในถุงนะ พี่เตรียมถุงไว้แล้ว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักกาดหินเนาะ นี่ค่ะ รูปก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ เขาเรียกผักกาดหินหรือเปล่า นี่ก็ได้พันธุ์มาจากไอ้เพื่อนนะคะ ที่ไปงานวันเกิดเพื่อนเนาะ ก็เพื่อนเขาให้มานี่ค่ะ ก็ขึ้นเต็มนี่เลยเห็นไหม FC ก็เพาะให้มันเต็มนี่เลย แต่ว่าตรงนั้นมันจะโดนแดดเนาะ เพราะทางนี้ก็จะเป็นร่มของบ้านนะคะ เนี่ยบ้านมันร่มเนาะ แต่ว่าเวลาแดดมันวิ่งไปฝั่งนั้นนะ FC นี่ไปฝั่งที่ต้นในไออะไรนะ ต้นแอปเปิลของเพื่อนบ้านนะ แดดก็จะเต็มนี่เลยค่ะ นี่ ก็จะโดนแดด แต่พี่คิดว่ามันเป็นเพราะดิน หรือว่าเพราะมันแล้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่พี่ก็พยายามที่จะรดน้ำนะ FC เพราะไม่อยากจะให้มันขาดน้ำนะ เดี๋ยวพี่ก็ต้องรดน้ำอีกแล้วค่ะ และตัวนี้ค่ะ ถั่วแระของเรา พี่ก็ทำราวให้มันขึ้นแล้วนะคะนี่ ก็ทำราวให้ขึ้นแบบนี้เนาะ แต่ก็ต้องว่าจะพรวนดินแล้วก็จะใส่ปุ๋ยซะหน่อยนะทุกคน นี่พี่จะพรวนดินตรงนี้หน่อยแล้วก็เอาปุ๋ยมาโรยนะ ปุ๋ยมาโรยนี่ค่ะ พี่ก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเวลาถั่วแระมันจะมีมือเนาะ นี่มือก็จะจับขึ้นมาอย่างนี้นะ พี่ก็จะเอาเชือกใส่อย่างนี้เนาะ แล้วมันก็จะจับขึ้นไป เดี๋ยวพอมันสูงขึ้น พี่ก็จะเอาเชือกมาใส่อีกนะคะ ให้มันสูงตามที่ต้นถั่วจะขึ้นเนาะ หรือต้นถั่วจะจับนะ แต่ว่าดูแล้งเหลือเกินค่ะ รดน้ำก็ไม่ไหวนะ ก็พยายามที่จะรดน้ำเช้าเย็นเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันเหมือนกับมันแล้งอะ่ะ มันก็เลยทำให้ดินนะมันแห้งแล้วก็แดดร้อนจัดเนาะ นี่ค่ะ ส่วนทางนี้ที่พี่ให้ดูอันนี้ค่ะนี่ต้นถั่วเนาะ พี่ก็เอาใส่ในนี้ นี่ค่ะเนี่ยดินอันนี้แหละ เดี๋ยวพี่จะเอาต้นคะน้ามาเสียบค่ะ เพราะตรงนี้นี่มันไม่ขึ้นค่ะนะ พี่จะเอาต้นคะน้ามาเสียบดู สักสามสี่ต้นตรงนี้ เพราะว่าพี่คิดว่าเมล็ดมันเน่า มันรดน้ำแรงเกินนะ เพราะในถุงนี่เรารดน้ำแล้วก็คือน้ำจะไม่ไหลออกเนาะ น้ำมันก็จะอยู่ตลอด มันก็เลยทำให้เมล็ดเน่า ก็เลยไม่ขึ้นตรงนี้ค่ะ หรือว่าเมล็ดมันแก่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเก่านะ ของเก่านะ มันอาจจะไม่ขึ้นเนาะ พี่ก็เลยจะเอาต้นคะน้าเมื่อกี้นี่เลยค่ะ จะเอามาเสียบดูตรงนี้ค่ะ นะ สักสองสามต้นคอยดูสิ เพราะว่าดินอันนี้เป็นดินดีมากค่ะนะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ FC อันนี้ก็เป็นไอ้สวนผักสวนครัวหลังบ้านของพี่นะ นี่พี่ก็จะปลูกอย่างนี้ทุกปีค่ะ สลับกันเนาะ และส่วนทางนั้นก็จะทำทางเดินนะ เดี๋ยวจะได้มีทางเดินตรงนี้สะดวกสะดวก เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกลูกขึ้นมานี่นะ FC ลูกสาวของพี่นี่ก็จะเข้ามา นั่งกินถั่วในสวนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้พี่ก็เพิ่งปลูกค่ะ ก็กำลังจะขึ้นมาค่ะนี่ เห็นไหม FC นี่ก็ถั่วนะคะ นี่ก็ถั่วสีม่วงเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นเหมือนแล้งอะเนาะ มันก็เลย ไม่ค่อยขึ้นนะ มันขึ้นไม่พร้อมกันอะเนี่ย พี่ก็เลยเอาน้ำมาใส่อย่างใหญ่เลย เพราะเมื่อวานนี้เราล้างถังค่ะ ล้างถังน้ำ ส่วนนี้ก็เป็น ไอ้มันฝรั่งเนาะ นี่มันฝรั่งปลูกครั้งแรกเลย มันก็จะสูงแบบนี้แล้ว ส่วนทางนี้ก็เพิ่งปลูกค่ะนี่ มันยังไม่โผล่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นมันฝรั่งที่เอามาจากที่ทำงานเนาะ เพราะว่าเขาทิ้งค่ะ เขาซื้อมากินนั่นแหละ แต่ว่าเขากินไม่ทัน มันฝรั่งมันก็เลยขึ้น พี่ก็เลยเอามาไว้ลงดินเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเราไหนๆก็ถ่ายแล้วนะ เราจะไปดูฝั่งนั้นกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นบ้านกระจกข้างนอกนะคะ ที่พี่ปลูกไอ้ ต้นหอมเนาะ นี่ ต้นหอมก็จะอยู่ข้างในนั่นนะ ต้นหอมก็จะอยู่ข้างใน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าพ่อก็ล้างถังค่ะ เพราะว่าเราได้เปิด พี่ได้ ลืม ไอ้เปิดน้ำทิ้งไว้เนาะ แล้วมันก็ ไอ้ลืมปิดค่ะ นะ ลืมปิดน้ำมันก็เลยไหลออกหมดอีกแล้วก็ทีนี้มันก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ พี่ก็เลยใช้น้ำไปรดผัก แล้วก็รดให้มันหมดเลย แล้วก็เจ้าพ่อก็เลยทำ ไอ้ถังใหม่เนาะเพราะตอนแรกมันเอียงนะคะนี่ เพราะว่าตรงนี้ดินมันทรุดเนาะมันก็เลยเอียงทีนี้เจ้าพ่อก็ทำให้ใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ นะทำให้ใหม่ให้มันเท่ากันมันจะได้น้ำมันจะได้ไม่ไหลออกเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราปิ้งกันนะ เมื่อ ไอ้วันอาทิตย์เนาะที่ ไอ้เอ้ยเมื่อวันเสาร์ที่น้องแฟนมานะ ก็จะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะ และนี้พี่ก็มาปลูกต้นถั่วตรงนี้หน่อยนึงค่ะทุกคน เพราะว่าพี่ปลูกเพื่อที่จะกำจัด หญ้านั่นเองค่ะนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วสีม่วงเหมือนกันนะ นี่ ถ้าออกลูกตามทุกครั้งนะ ทุกคนกินไม่ทันเลยแหละ ได้แจกเพื่อนกินเนาะ อันนี้ก็ขึ้นเร็วค่ะ เพราะตรงนี้มันจะโดนแดดตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคน เนี่ยแดดจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าเลยก็ทำให้ไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นถั่วตรงนี้ที่ปลูกรุ่นหลังเลยนะคะ ก็ได้จะได้แตกใบอีกแล้วนี่ ได้แตกใบอันที่สองเนาะนี่ค่ะ ก็จะเอามาปลูกตรงนี้ แล้วพี่ก็พยายามที่จะ รดน้ำไม่ให้มันขาดน้ำนะคะ ทุกคน เพราะว่าต้องรดให้เช้าเย็นเลยนะ ช่วงนี้นะ ต้องรดเช้าเย็นเลย มันจะได้ทันค่ะ เพราะว่ามันจะแล้งมากอะนะ เพราะว่าถ้าปลูกผักนี่ถ้าไม่รดก็คงจะไม่ได้กินนะคะทุกคน ก็จะต้องแคระค่ะ และถั่วนี่มันเป็นถั่วที่มันชอบน้ำมากนะ ใหม่ๆ แรกๆ นี่ต้องรดน้ำเลย เพราะว่ามันเป็นไอ้อะไรนะ ลูกอ่อนอยู่เนาะ มันเป็นต้นอ่อนอยู่ ต้องได้น้ำเยอะๆ มันถึงจะจับรากจับไอ้นี่ให้เรานะทุกคน ถ้าปลูกผักที่อยู่เดนมาร์กนะ ถ้าไม่รดน้ำก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือร้อนมากเลยนะ และแล้งทีเดียวนะ มันไม่ใช่แล้งเหมือนบ้านเราเนาะ เพราะดินที่นี่นะ ถ้า 2-3 วันฝนไม่ตกนะคะทุกคน ลมมันแรงมากและทำให้ดินแห้งเร็วมาก ปลูกอะไรก็ไม่ได้กินค่ะทุกคน ถ้าเราไม่รดน้ำเนาะ ถ้าไม่มีถังเก็บน้ำเหมือนของพี่นี่ก็เสร็จเลย ไม่ต้องปลูกกินเลยค่ะ ถ้าปลูกแล้วนี่ก็ต้องปลูกใส่กระสอบนะคะทุกคน ถ้าไม่ใส่กระสอบนี่ น้ำมันจะไหลออกหมดเลย แล้วผักของเราก็จะไม่โตให้เรานะ นี่ค่ะ ก็เหมือนกับคะน้าของพี่นี่ ขนาดรดน้ำทุกวันนะ มันก็ยังเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่จะได้ถอนออก เพราะมันจะกลายเป็นคะน้าแคระอีกแล้วนี่ เดี๋ยวพี่จะต้องถอนต้นใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เอาไปใส่ในถุงค่ะทุกคน ถุงแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ย พี่ก็จะเจาะถุงอย่างนี้ แต่ว่าเพื่อนเขาเพาะไอ้ผักกาดเขียวนะ พี่ก็อยากจะได้ผักกาดเขียวมาปลูกดูนะ ผักกาดเขียวที่เราดองกินนะคะทุกคน ที่เราซื้อตามที่เขาดองอะนะ พี่ก็ว่าจะเอามาใส่ในรูนี้ ในถุงกระสอบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่ไหลออกเนาะ เราก็จะเจาะแค่ตรงกลมนี้ ตรงกลมนี้นะ ให้เราปลูกต้นคะน้าได้นะ ต้นผักกาดเขียวได้นะคะ พี่ก็จะเอาเจาะมันก็ได้หลายต้นอยู่นะคะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับผักสวนครัวของพี่เนาะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยนะคะทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ผิดตกประการใดพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าถือสากันเนาะ บางครั้งก็ทำคอนเทนต์ก็มือก็โหจับกล้องก็ไม่นิ่งนะ พยายามที่จะจับให้นิ่งนะ มันก็จะกวาดไปตามสายตาของเราเนาะทุกคน มันก็เลยทำให้มือสั่นไปหน่อย หรือกล้องมันวิ่งเร็วไปหน่อยยังไง พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย